สวัสดีค่ะทุกคน Happy Valentine นะคะ มีความสุขมากๆ ใครที่มีความรักแล้วขอให้รักกันตลอดไปเลย แล้ววันนี้ก็เป็นวันมาฆบูชา อย่าลืมแวะไปทำบุญกันด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้สดาอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวกำลังหม่ำอาหารอยู่อยู่เดอะเทิร์นเรสแต่อาหารทานไปหมดแล้ว เคยแนะนำไปแล้วค่ะร้านนี้อร่อยอยู่ บรรยากาศก็ดี แต่วันนี้กำลังจะกินของหวานก็เลยจะมาแนะนำของหวาน เพราะวันนั้นยังไม่ได้แนะนำของหวาน มาดูกันนะจ๊ะนี่นี่คือกล้วยไข่เชื่อมนะจ๊ะ ร้านนี้อร่อยมากๆ มาแล้วต้องทาน ถ้าไม่ทานมาไม่ถึงนะ ปกติสดาไม่ค่อยไม่ได้ชอบกล้วยไข่เท่าไหร่ แต่ว่า อันนี้ค่อนข้างโอเคมา มาลองชิมกันเลย นี่เป็นกล้วยไข่แล้วก็จะแบบมากับกะทิอย่างเงี้ย อืมอร่อยจังเลย คือตัวกล้วยจะไม่ได้หวานมาก ไม่ได้หวานเจี๊ยบ แต่ว่าหวานกำลังดีแล้วก็กะทิเขาก็จะแบบว่าเค็มนิดๆหอมหน่อยๆเลิศมากๆ นี่ดูกันชัดๆว้าวสดาไม่ได้ทานคนเดียวนะคะ มีเพื่อนด้วย เดี๋ยวให้ดูนาง ช่วงนี้นางแบบว่า น่ารักมาก นางอยู่เป็นเพื่อนคนโสดตลอดเลยแทนแทนนี่ นางก็โสดนะจ๊ะ สวยว่าแหมสวยแบบว่าไทยๆแขกๆนะฝรั่งชอบนางเยอะมากเลยขอบอก นางขำขำ โอเค เดี๋ยวจะมาชิมอีกชิ้นนึงแล้วจะไปแล้วแวะมาทักทายคิดถึงทุกคนเลย ตอนนี้สดาก็ดีขึ้นหน่อยแล้ว พยายามทำใจ นี่มาอีกชิ้นหนึ่งแล้วสดาจะไปแล้ว จะไปเดินช้อปปิ้ง วันนี้ก็เดินกับนางเนี่ยแหละสองคน อืม โอเค ให้ดูนะคะอร่อยมากๆร้านนี้แบบชอบอ่ะไม่อะไร ก็ต้องสั่ง นี่เธอ Happy Valentine คนอื่นหน่อย
สวัสดีค่ะ Happy Valentine's Day นะคะ มีความสุขกับความรักนะคะ มาก ๆ นะคะ
อันแน่เขาชื่อแนน แนน แนนนี่ แนนแนนซี่
แนนซี่
ไปเราเราจะไปกันแล้ว บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะทุกคน สวัสดีวันแห่งความรักและวันมาฆบูชาด้วย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย